จะเอาอะไรมาเที่ยว
บ่เห็นจักเม็ดเลยว่ามันสิเป็นไปในรูปใด
จะเปิดที่ประตูช่องไหนก่อน
มันเป็นบ้านเรา มันสวยกับความรู้สึก มันทำงานกับความรู้สึกนี้แดดแสงเท่านี้ บรรยากาศเท่านี้ มันคือความงาม จะทำท่องเที่ยว เราก็ต้องทำให้มันได้อะค่ะ ว่าเก่งอะ
แม่ก็ว่าสีเขียวที่อยู่ในนาแม่นี่แจวเขียว
หมู่บ้านเป็นสีเขียวสดชื่น
ไม่เห็น งงมาก
หลากสีที่บนโลกนี้ไม่มีสีเดียว
จะกลับมาทำเรื่องท่องเที่ยว แม่ก็บอกว่า เอ้า ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอะไรลูก
เราอยู่ที่สกลนคร เราชอบความสงบ ความสวย เหมือนมันเป็นสุนทรียะหนึ่งที่เราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรมอีสานนะ หนึ่งการแต่งกายผ้าอาหาร วิถีชีวิต ก็คุยค่ะ ก็แบบบ้านเราทำอะไรได้ แล้วทำไมเราถึงจะมีออฟฟิศที่สกลไม่ได้ล่ะ อย่างเงี้ย กลับมาด้วย inner
มันเป็นไปบ่ได้ เฮ้ยแบบว่าปัญหามันก็ยากคือว่าคนในชุมชนของเรานี่นะบ่เข้าใจ ยันบ่ได้รายได้ยันขาดทุน
แล้วหมิวไม่ไปสอบอะไรเหรอ เรียนจบมานะ ไม่ค่อยจะเห็นด้วยว่าจะมาทำท่องเที่ยวมาทำได้ยังไงหมิวนะมาก็บอกให้แม่นะก็ให้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
คือเราไม่รู้จักใคร ความน่าเชื่อถืออ่ะมันก็จะไม่มีอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าแม่รู้จักคน ก็เลยให้แม่ไปคุยให้ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านเรามันไม่มีที่เที่ยวนะเราจะไปเที่ยวยังไง มันมีแต่ทุ่งนาแล้วก็ภูเขา มันไม่มีน้ำตก ไม่ใช่ทะเล
เราต้องการ present ความเป็นอีสานอะไรบ้างที่มันจะบอกถึงวัฒนธรรมอีสานนะ
เฉยๆนะป้าก็เชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่ง
ตอนนั้นเริ่มต้นทำท่องเที่ยว feel แบบมันแบบเหมือนมีตั้งกลุ่มจัดงบประมาณอะไรอย่างนั้นนะคะเป็นกลุ่มวิสาหกิจก็คือถ่ายรูปแล้วยิง ad โฆษณา
มีความรู้สึกหวั่นนะ เพราะว่าเฮายังบ่เคยเนาะ หวั่นวิตกคิดว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่เริ่มต้นก็หมิวเป็นผู้นำ
ครั้งแรกก็ทำทริปเจ๊ง
บางคนก็คิดว่า ลูกเรานี่กินเงิน
คนอยู่ในชุมชนน่ะตื่นมานี่ก็สิไปแค่ทำมาหากินปลูกเผือกปลูกมันมีหยังคนร่วมงานก็คือยังบ่จักที่ไปที่มาคือสถานที่นี่เขาคิดแบบนี้ 4,000 5,000 ก็คือจ่ายจ่ายจ่ายไปแบบนี้โดยที่บ่มีการประเมินว่าคำนวณว่าคนมามันก็เลยเกินงบแบบนี้
ก็คิดว่า ก็คงจะ ทำแค่นี้ละมั้งไม่ทำต่อ บางคนเขาก็ ไม่เห็นด้วยเขาก็ออกไป
ช่วงแรกมันจะหนักมันจะเหนื่อยแน่ๆเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับกับมันว่าเราจะต้องทำงานหนักมากๆกับสิ่งนี้ ตอนนั้นก็ประมาณ10กว่าคนก็เหลือ7คนความเครียดมันบอกไม่ถูกว่ามันสาเหตุอะไรเป็นเรื่องหลัก
ก็คุยกันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
มันเป็นการเหมือนวิเคราะห์ตัวเองว่าองค์ความรู้ที่มีในตอนนี้กับองค์ความรู้ที่บ้านมีอะไรที่มันทำได้เลยในปัจจุบัน Management เป็นสิ่งสำคัญมากๆก็เลยถึงไปลง MBA การคำนวณต้นทุน การจัดการทั้งเรื่องเวลา Product Design ทำ Multiple Skill อะไรที่เราจะต้องเอามาใช้อะไรเงี้ยทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นแบบแผนมากขึ้น เพราะเมื่อก่อนเราทำจาก Inner ล้วนๆไงคะ แต่เรื่อง Management อะเราต่ำมาก
มันขาดทุนจริงๆต้องทำให้เขาเห็นว่าลูกเราทำได้
เราจะมองว่าบ้านเป็นโอกาสต่างหากเราก็ต้องทำให้มันได้อะค่ะ
มีขาดทุนมีหยังสินะเดี๋ยวป้าสิเข้ามาซอยก็เลยว่าแค่นี้นะแม้แต่ตัวป้าเองนี่ป้าก็ยังบ่มั่นใจได้ปกติน่ะ ป้าก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าอาศัยว่าป้าเป็นคนพื้นที่นี่ต้นทุนมันอยู่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็พอเข้าใจว่าต้นทุนประมาณอยู่เท่าใดเท่าใดแบบนี้นะก็ไปจัดระบบนี้มาก็เรื่องรายรับรายจ่าย
เพราะว่าเขามันผ่านมาแล้วเทื่อนึงมิวมันเป็นคนรุ่นใหม่ มันไปเห็นทางอื่นมาทฤษฎีของมันน่ะมันเห็นมาแต่ปฏิบัติจริงๆน่ะมันก็บ่ค่อยได้ดอกไอ้มิวมันรับงานมาก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ที่มอบหมาย
ต้นไหนคะ ต้นนี้ ก็ทำงานของเราค่ะ ให้ผลของงานมันออกมา มีนักท่องเที่ยวมา มี รายได้เกิดขึ้น ทั้งเราเองแล้วเราก็อยู่ได้จากอาชีพนี้ได้จริงๆ ส่วนในแนวขวางอะค่ะ ถ้าตัดขวางอะอันนั้นอะเอาข้อมูลจากช่างชาวบ้านนะคะ ที่ยอมมา list ไว้ก่อนว่ามันมีต้นอะไรบ้างในแถวนี้ วันนี้เราได้ต้นประดู่ค่ะ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะเลือกเฉพาะที่แบบสีค่อนข้างเข้ม แล้วยิ่งเดี๋ยวเขาก็โตใหม่ค่ะ พอฟันเสร็จปุ๊บมันก็จะ เหมือน
เปลือกมันก็สิออกมาอีก
ยางมันก็จะค่อยๆไหลออกมาจากเปลือกอะนะคะ ส่วนหนึ่งที่ประดู่มันติดค่อนข้างดีกับผ้า เพราะว่ามียางมาเป็นตัวช่วยในการฟิกสี
แล้วเราต้องสับเพื่อรอให้ยางมันไหลก่อนค่อยเก็บไหม
จริงๆเราต้องไปตากก่อนด้วย มันจะเข้มค่ะ น้ำมันจะค่อยๆหายไป แล้วมันจะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นสี
แต่เราต้อง
แดงแล้วแต่รอบ ตากค่ะ
บางครั้งหมิวก็จะสื่อสารกับป้ากับสมาชิกเนี่ยด้วยคำพูดที่สั้นๆคือเข้าใจเองก็เลยบอกว่าค่อยๆปรับ
มาดูหม้อหนึ่งค่ะเก๋
เรื่องที่สองก็คือแนะนำก็คือการกำหนดเวลาให้สมาชิกพอสมาชิกนี่เขาจะมีงานประจำอยู่ถ้าเรานัดสมาชิกว่าพรุ่งนี้นักท่องเที่ยวจะมา5 คน คำว่าพรุ่งนี้ของชาวบ้านก็คือทั้งวันแต่ทีนี้นักท่องเที่ยวเดินทางมาไฟเย็นชาวบ้านว่างงานทั้งวันเลยคือพรุ่งนี้ไง
ค่ะสิเอาเปลือกม่วงก็จะได้ไปตากแล้วบัดนี้ไป ตรงผ้า
เรารู้แล้วว่าเหตุผล ที่เราขาดทุนเพราะอะไรก็ตัด การเที่ยวเหลือ1คืนกับ2วันทีนี้เริ่มไม่ขาดทุนก็มั่นใจในตัวลูกมากขึ้นคนก็มาเยอะ ก็เริ่มเยอะขึ้นจาก7คนก็รับแค่10คน
พับอันนี้ พับซ้ายอันขวาติง ยายล้อมเลยดูแลนักท่องเที่ยวเพิ่นอยากรู้กับทำขันบักเบงแม่นบ่ ของโบราณน่ะนะยายล้อมก็สอนให้หมิวเป็นสื่อกลางญี่ปุ่นมันก็ฝรั่งนะอันคนไทยเฮานี่ก็เว้าเองแล้ว
ยายชอบไหมมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหมู่บ้าน
มาชอบยายชอบยายชอบพูดชอบเว้าอยู่พอดีแหละอยู่คนเดียวเหงา
มีคนมาเที่ยวนี่ดี
เออดี
ปีพีคๆก็หลักหลายร้อยค่ะ เพราะว่ามันมีช่วงหยุดด้วย อาทิตย์ละครั้งเอง เดือนหนึ่งแค่3ครั้ง แล้วแต่เขาจะเลือกมา ก็ช่วง 2-3 ปีก่อนจะเป็น2วัน1คืนขายดีค่ะ หลังๆก็จะเป็น one day มากกว่าค่ะ จองล่วงหน้า2เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะ รู้สึกภูมิใจว่าแบบทำได้ มันก็ต้องทำให้มันได้ระหว่างความ confident กับอีโก้อะเนาะ ถ้าแบบมีมากเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีโก้ที่เราไม่ลง บางทีพอเรามันผิดพลาดขึ้นมาแบบมันก็แบบ เจ็บเหมือนกัน <laughs> ความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเค มันก็ต้องลดลงมา ความผิดพลาดมันก็สอนให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆ
ก็พยายามบอกลูกว่าบางครั้งมิวพูดเหมือนสั่งการนะลูกการสั่งการน่ะมันจะทำให้กำลังใจของสมาชิก ลดลงก็พูดแบบว่าช่วยทำนี่หน่อย อันนี้ด้วยนะคะอันนี้เพิ่มได้นะคะเป็นขอร้องเป็นขอความร่วมมือดีกว่างานจะได้สำเร็จ
ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราเฮ็ดไปแล้วเขามองเห็นความสำคัญนะคือเรารู้สึกว่าเราทำลายนี้ลายนี้คือมันจะคิดอยากพัฒนาไปเรื่อยๆ
จากปกติมันก็จะมีโทนสีสีเดียว แล้วก็มาสร้างสีสันหมิวจะให้ความรู้ได้ก็เรื่องสี บอกป้าป้าบางทีนะ ป้าป้าก็ไม่รู้เนาะว่าสีอะไรอะไรปักกับอะไรมันถึงสวยอะไรอย่างนี้นะ
มันไม่เข้ากันอะแล้วมันดันกลายเป็นโทนอย่างเงี้ยโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่เอาไปขายเลยนะ เขาอะชอบแบบว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางติแม่แน่นอนเขามั่นใจมาก
บอกว่าอันมันบ่งาม <laughs> บ่ถูกใจลูก
ท้อ
ท้อแต่ก็นี่คือความท้อมีเยอะอีกเหมือนเดิม เขาไปเรียนมา <laughs> เขาเลยมีความรู้เรื่องนี้ ตอนแรกก็พวกป้าๆก็จะ ทอผ้าสีพื้น แล้วหมิวก็จะมาบอกว่า เอาสลับกันดีไหม เอาสีนู่นสีนี่ใส่ มันก็จะเป็น อีกลวดลายหนึ่งหมิวก็จะมาแนะนำแบบนี้ ช่วงทำนา แล้วหมิวก็ทำทริปทำนาขึ้นมาก็ค้านหน่อยหนึ่งว่าเอาหมิวมีแต่เราจ้างคนมาดำนา ก็คิดว่าอ๋อมันมีด้วยเหรออะไรอย่างนี้มันมีคนที่เขาอยากทำนาเหรออะไรอย่างนี้ก็คิดนะ ก็มา10คนเต็มมาทำนา แต่ พอเห็นเขามาก็มาจริงๆเป็นไปได้เขาอยากมาเห็นเขาอยากมาทำในสิ่งที่เขาไม่เห็นเป็นคนกรุงเทพเลย ที่มาส่วนมากก็เป็นคนกรุงเทพ
เราก็ทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นงานของแม่เป้อยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าโอเค พื้นที่เป็นพื้นที่ของยาย เขามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ของเรา แต่อันนี้คือเราพาเข้ามาในสวนเรา เพราะว่าเราทำตรงนั้นมานานแล้ว30 ปี แล้วได้มาอยู่กับยายได้มาดูแลเขา
ยายก็ทำไปเรื่อยๆ คือขายของที่เราทำก็ดีใจนะ
ยายดีใจแล้วก็
ดีใจที่หมิวมาชวนทำแล้วก็รายได้ก็ได้จากหมิวด้วย
ตอนแรกนะที่เราจะรับนักท่องเที่ยวนะ เราจะถ่ายรูปให้เขาดูนะสถานที่ที่หลับที่นอน พะวง เพราะว่าแอร์เราก็ไม่มีให้เนาะเรามีแค่พัดลม ก็คิดอยู่ว่าเขาจะ นอนได้ไหมที่วิตกมากที่สุดก็คือ เราไม่รู้จิตใจเขาจะเป็นยังไงก็คุยกับมิวมิวก็บอกว่าแม่ก่อนที่เขาสมัครมาเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเขาอยู่ไหนเขามีบัตรประชาชนเขาเปิดมา5 ปีนี่ ไม่มีเรื่องร้ายๆเลย ก็รู้สึกดี
พ่อแม่ คนรอบตัว ทุกคนเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนทั้งหมด แต่ถ้าเราเป็นหัวที่ดีแต่เราไม่มีแขนขาที่ดีอะ เราก็ทำงานไม่ได้ เราต้องเข้าใจเรื่องการทำงานที่มันเป็นระบบ แต่ตอนนี้เรามีขาที่ดีแล้ว มีปากที่ดี มีแขนมีขาเดินได้ แล้วเราก็ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นที่เราอยากทำมากขึ้นได้อะไรเงี้ย สีเนี่ยมันเป็นตอนทำทีสีตอนป.ตรีอะค่ะทำเรื่องสี ทำเรื่องภาพพิมพ์สีธรรมชาติ แล้วด้วยบ้านเรามีคามมันเลยเริ่มต้นจากการศึกษาบ้านตัวเองก่อน ไปเรียนก็เทคนิคการเคี่ยวสีการสกัดสีจากพืชเราสามารถบอกใครก็ได้ว่าเราเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักได้ เราเป็น color maker ก็มีความสุขมากขึ้น อันนี้กำลังทำสีครามค่ะ สีครามมันก็จะแบบ ทำยากกว่าตัวอื่น เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ เราต้องผสมปูนลงไปตั้งแต่ตอนหมัก มันก็จะแบบเป็นฝุ่นๆแป้งๆเยอะกว่าตัวอื่นๆ
พายุบ่รู้เซินกากบ่หรือเป็นหยังนี่แหละ ถนนมันพัง มันเดินทางมันบ่สะดวกหมิวมันกับเอาตรงจุดนี้ไปซอยเอาลูกลังเอาหยังไปเท เราก็มีส่วนกับเขา
ทำตั้งแต่ต้นเลยค่ะหักไว้ใช่ค่ะ10%นี้มันมีช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ไปซ่อมถนนหรือเอาไป ต่อยอดทำอย่างอื่นจริงๆเงินของทุกคนที่มา มันส่งผลอะไรกับคนอื่นได้บ้าง ด้วย character ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนในหมู่บ้านที่เราสื่อสารออกไปมันชัดแล้วมันเลือกคนมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าจะมี attitude ประมาณไหน เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแบบ หลงมาน้อยมาก
คือเราน่ะ เต็มทุกเดือนทุกอาทิตย์ ที่มิวประกาศรับนักท่องเที่ยววันที่เท่านั้นเท่านี้ของเราก็จะเต็ม แสดงว่าคนที่เขามาเที่ยวเราเนี่ยเขามีความคิดแบบเราถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็คงจะ ไม่มีชุมชนบ้านหนองส่านเกิดขึ้นเพราะหนึ่งเขาสามารถ ทำให้แม่เนี่ยยอมรับในตัวเขา ได้ว่าเขาทำได้สามารถทำให้พวกป้าๆนี่มีงานทำถึงจะ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย แล้วอันนี้คืองานรองที่เขาพวกเขาทำผ้าพวกนี้แล้วก็รับนักท่องเที่ยวนี่ ตอนนี้คือเราไม่ต้องไปเดินหาคนว่าบ้านหลังไหน จะรับนักท่องเที่ยวได้มีแต่เขาเข้ามาหาเองว่าจะเปิดจะทำ ด้วยเข้ามาร่วมด้วยอย่างนี้นะจากแต่ก่อนไม่ต้องไปขอร้องว่า อันเฮ็ดอันนี้แน่เนาะทดลองเบิ่งอันนั้นซอยกันอย่างซี้นะ
อย่างนี้มันแบ่งออกเป็นแบบ full time part time ค่ะ เกือบ 30 ได้
เฮาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิมาในตรงจุดนี้ได้แต่ก่อนคนบ่รู้จักบ้านหนองส่าน ท่องเที่ยวเข้ามาคนรู้จักบ้านหนองส่าน รายได้เฮาก็มีเพิ่ม เฮาก็มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเฮาก็มีรายได้เข้ามาเสริมเฮาก็บ่จำเป็นต้องว่าเฮาไปเฮ็ดอาชีพนี้อาชีพเดียว
บางครั้ง ในตลาดในยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้เพราะหมู่บ้านแถวนี้จะเป็นหมู่บ้านแต่ก่อนเป็นหมู่บ้านปิดนะครับจะไม่มีการกล่าวถึงการท่องเที่ยวชาวบ้านเขาจะมีความยินดี ที่ว่ามีแขกมาพักที่บ้านเขาได้เงินด้วยได้ สัมพันธภาพได้ผูกมิตร
คนเราเนาะเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญการที่เราจะ มองเห็นปัญหาอื่นๆได้เราต้องอิ่มท้องก่อน อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของรายได้มันเลยทำให้เขาไม่ต้องไปเบียดเบียนเงินก้อนตรงนั้นเอาเงินก้อนนั้นไปใช้หนี้มากขึ้นจริงๆมันก็อย่างที่บอกก็คือเขาไม่ได้รวยขึ้นนะแต่ว่าเป็นหนี้น้อยลง เราตั้งใจทำให้มันจริงจังเราก็ต้องจริงจังกับมันทุ่มเทกับมัน ใส่ใจกับมันทั้งหมดเพื่อให้มันบอกได้